ท่านนายกครับเวทีอาเซียนญี่ปุ่นเมื่อช่วงเช้าสองเบรกเลยครับ
ครับ
เราเสนออะไรไปบ้างครับในเวทีนี้ในฐานะที่เราเป็นผู้ประสานงานอาเซียน
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการกล่าวรายงานนะครับก็เป็นการที่เรา อาเซียนกับญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์มาครบห้าสิบปี ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สามของโลกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคู่ค้ารายใหญ่ ของอาเซียน จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเป็นรายใหญ่ที่สุดที่ลงทุนในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับลงทุนในประเทศไทยเยอะสุดอะ ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเราเราประเทศไทยให้ความสำคัญ นะครับเราเรามีการพูดคุยกันถึงเรื่องหลายๆเรื่อง นะครับเรื่องเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ไม่ว่าในระดับภูมิภาคในระดับเรื่องการลงทุน นะครับการท่องเที่ยว การลงทุนทางด้าน พลังงานสะอาด นะครับทางด้าน digital economy ซึ่งเราคิดว่าจะเป็น ทิศทางเศรษฐกิจใหม่ที่จะทำให้เศรษฐกิจบูมกลับมาได้เรื่อง connectivity นะครับ เรื่องเอ่อ เรื่อง การที่เราเป็น heart to heart partner ใจถึงใจ
อืม
นะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ในความเป็นคนอาเซียนด้วยกันใช่ไหมครับเพราะเรื่องที่เรามีความผูกพันกันในด้านจิตใจเนี่ย นะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ เกิดความสัมพันธ์จากจากประชาชนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น
อืม
นะครับซึ่งระยะหลังนี่เราเองเรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยเราก็มีการเข้าออกได้อย่างสบายที่ทางญี่ปุ่นแล้วก็ไทยก็จะไม่ไม่จำเป็นต้องมีวีซ่า
อืม
แล้วก็มีการยกระดับอีกว่าตอนนี้ทำธุรกิจนักธุรกิจญี่ปุ่นก็ไม่ต้องมีวีซ่าในการเข้าประเทศไทย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่เรามีการผูกพันกันก็เยอะๆ ท่าน นายกญี่ปุ่นเองก็กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับเรื่องเมสซี่เจซึ่งผมรู้สึกไม่แน่ใจว่ากำลังจะทวีตเนี่ยเนี่ยไปว่าท่านก็กล่าวถึงเมสซี่เจเลยว่ามาที่นี่ก็ popular มาก
อืมอืม
นะครับก็อยากให้มี ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอีกซึ่งผมก็ตกใจนะ
อืม
พอท่านกล่าวสุนทรพจน์เป็น closing speech อันหนึ่งของ session หนึ่งเนี่ยก็บอกว่าในเรื่องใจถึงใจเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเมสซี่เจมาที่เนี่ย คนก็รักมากมายเป็นคนที่ชื่นชม
อืม
นะครับก็แสดงถึงไมตรีจิตซึ่งทั้งสองประเทศมีด้วยกันมานะครับมีหลายเรื่องครับมีเรื่องของเอ่อการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อไป โฟร์ ไอ พบกับอเมริกันสองคน ด้วยกับทางท่านนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซึ่งเพิ่งไปพบมาเมื่อกี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันเรื่องการลงทุนธุรกิจ
อืม อืม ครับ
แล้วก็รายงานให้ทราบรายงานให้ท่านทราบถึงเรื่องที่ผมมาก่อน มาพบปะพูดคุยกับบริษัทยานยนต์เจ็ดบริษัท
ครับ
ที่ต้องการการเปลี่ยนผ่านไปด้วยความ อย่างสบายเรื่องของเปลี่ยนจากสันดาปไปเป็น อี วี นะครับซึ่งก็ให้ความมั่นใจกับท่านว่าญี่ปุ่น มีบุญคุณกับเราลงทุนกับเรามามากนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแล
อืม
นักลงทุนญี่ปุ่น supply chain ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญสูงสุด นะครับท่านเองท่านก็ขอบคุณแล้วก็มีความสบายใจนะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันอีกถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพราะญี่ปุ่นเองก็ทราบกันดีอยู่เขาเก่งเรื่องนี้
อือฮึ
ก็อยากจะมีการช่วยพัฒนาด้วย
อือฮึ
แล้วก็มีบริษัทไทยหลายๆบริษัทไม่ว่าพลังงานทดแทน หรือว่าเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องงานให้การบริการโรงแรม เราเองเราก็มาลงทุนที่นี่
อือฮึ
นะครับแต่ว่าแน่นอนญี่ปุ่นลงทุนที่เราเยอะกว่าเยอะ ก็ไม่อยากให้ท่านลืมว่าเรามีคนลงทุนที่นี่เหมือนกันนะครับก็ฝากท่านไปให้ช่วยดูแลคนไทย
อือฮึ อืม
ซึ่งท่านก็ให้ความกรุณาว่าเดี๋ยวจะดูแลให้นะครับ แล้วก็เรื่องของ อีกเรื่องหนึ่งที่พูดคุยกันก็คือเรื่องของ เอ่อ โอ อี ซี ดี ก็คือ Organization for Development Cooperation and Development ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าประเทศ มีประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นที่เป็น member อยู่
อือฮึ
ซึ่งเรายังไม่เป็นนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นก็เชื้อเชิญให้เรา
อือฮึ
เชิญเข้าไปร่วมประชุมด้วยคราวหน้าแล้วก็อยู่ใน
อืม
process ของการสมัครงาน สมัครเข้าไปเป็น member อยู่
อือฮึ
นะครับ ประเทศที่อยู่ก็มีออสเตรเลีย เบลเยียม แคนาดา ชิลี เดนมาร์ก นะครับ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิสราเอล เกาหลี เม็กซิโก นิวซีแลนด์ สเปน สวิส อเมริกา
อือฮึ
สหราชอาณาจักร
อืม
ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้น ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปเป็น member ได้เนี่ย
อือฮึ
ก็หรือว่าได้รับการ recognize ว่าได้รับเข้าประชุมเนี่ย เรื่องการเจรจาทางด้านสนธิสัญญาการค้าก็จะทำได้ดีขึ้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปขอญี่ปุ่นเขาก็เชิญเรานะครับ ซึ่งนี้อันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่แสดงให้ออกแสดงออกให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เรามีกันดีมาก
อือฮึ
นะครับ วันนี้การพูดคุยกันทุกอย่างก็ ก็เป็นไปได้ด้วยดีหมด นะครับ ท่านก็ให้ความเป็นห่วงเรื่องของเอ่อสถานการณ์ในพม่า
ครับ
ซึ่งผมก็ให้ความมั่นใจว่าทางประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงที่สุดกับพม่าเนี่ย
ครับ
เราก็มีพรมแดนอยู่สูงถึง สองพัน กิโลเนี่ย เราจะไม่ทอดทิ้งพม่าเราจะให้ เราได้มีการแจ้ง ผมได้แจ้งท่านไปว่าก่อนหน้านี้ท่านรองนายกปานปรีไม่ได้มาประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนทั้งหมด แล้วได้มีการบอกกล่าวว่าเราจะตั้ง
อือฮึ
Humanitarian Assistance ขึ้นมาเป็น committee ขึ้นมาแล้วมานั่งพูดคุยกันว่าจะช่วยเหลือยังไง
อือฮึ อืม
นะครับ ตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับที่ที่ญี่ปุ่นก็มีแค่นี้ นะครับ ระหว่างเวลาที่เราพูดคุยเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยที่มีที่มีการ ที่มีวงทั้งสามวงที่วันนี้พูดคุยไป ระหว่างก็มีการมีมีเบรก
อือฮึ
ผมก็คุยกับทางมี โฟร์ ไอ มีการพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว
ครับ
กับทางท่าน นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาด้วยเพราะว่าก็สนิทกันก็พูดเจอกันในหลายวงแล้ว
อือฮึ
ก็มีการพูดคุยกันในหลายเรื่อง
อือฮึ
นะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของทางกงสุล ที่จะสร้างที่เสียมเรียบ ซึ่งเสียมเรียบเป็นเมืองที่มีนครนครวัดนครธม
อือฮึ
มีนักท่องเที่ยวเยอะ กงสุลไทยท่านก็ยืนยันสนับสนุนเต็มที่
ครับ
ท่านก็ขอขอบคุณมาที่เราไปเจอคราวที่แล้ว เรามีการช่วยทำให้คนกัมพูชาเข้ามาได้เมืองไทยได้โดยไม่ต้องมีพาสปอร์ต
อะฮะ
ก็ทำให้มีการแรงงานมี flow เกิดขึ้นได้ นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีหมดเลยนะครับ ได้มีการพูดคุยกันระหว่างทางอีกกับทาง เวียดนามท่านประธานาธิบดีเวียดนามก็มีการพูดคุยกัน ก็จะมีการรื้อฟื้น การประชุมครม.ร่วม
อืม
ซึ่งท่านเสนอบอกว่าให้ไปเดือน พฤษภาคม
อือฮึ
นะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เราก็ในฐานะเราที่เป็นทั้งสองฝ่ายเป็นผู้ผลิตข้าวรายใหญ่ที่สุดในโลกสองรายก็น่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องราคาข้าว
อือฮึ อืม
นะครับเพื่อทำให้พี่น้องเกษตรกรเรามีรายได้ดีขึ้นนะครับ
อือฮึ
อีกเรื่องหนึ่งที่คุยกันกับทางด้านเวียดนามก็เขาก็เสนอว่าในฐานะที่ประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายที่ค่อนข้างที่จะก้าวหน้า
ครับ
และมีประสบการณ์สูงในการที่จะทำเรื่องท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแล้วเราก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะสุดในภูมิภาคนี้แหละ
อือฮึ
ไม่ต้องพูดถึงหรอกนะครับเขาก็บอกว่าทำไมเราไม่ลองมาประชุมกัน
อือฮึ
โดยเอาลาวกัมพูชาเวียดนามแล้วไทยเนี่ย มาพูดคุยกันทำเป็นเหมือนกับเป็น committee
อะฮะ
แล้วลองโปรโมทการท่องเที่ยวทั้ง region เลย เวลาคนที่มาถึงที่นี่ก็จะได้ ก็จะมาเที่ยวทั้ง region เลย
อือฮึ
เอาจุดแข็งของทุกประเทศมาแล้วประเทศไทยเราก็เรื่อง connectivity เราก็ดีสุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ได้เปรียบเวลามา
อือฮึ
land ที่นี่ ผมก็เลยเสนอว่าก่อนที่จะประชุม Joint Cabinet Meeting ที่เวียดนามที่เวียดนามเดือน พฤษภาคมเนี่ยผมจะให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของเราเนี่ย
อือฮึ
เป็นตัวโผใหญ่ในการจัดประชุม กับรัฐมนตรีท่องเที่ยวเวียดนามลาวแล้วก็ กัมพูชา
อือฮึ
นะครับเพื่อทำเพื่อทำการบ้านไปก่อน แล้วก็จะได้ คลอดรายการออกมาให้ได้การสนับสนุนการท่องเที่ยวตรงนี้ซึ่งก็ซึ่งก็ถือว่าเป็นถือเป็นความริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีมากของท่านของท่านนายกประธานาธิบดีเวียดนาม
อือฮึ
นะครับตรงนี้ ก็ไม่ได้เป็นการพูดคุยเป็นการพูดคุยแบบระหว่างระหว่างที่เราที่เรา หยุดพักเท่านั้นเอง
อะฮะ
นะครับ แล้วก็มีการพูดคุยกับประธานาธิบดีโจโควี
อือฮึ
ของอินโดนีเซีย
อินโด
นะครับซึ่งท่านอยู่มาแปดปีแล้วแล้วท่านเป็นประธานอาเซียนด้วย
อือฮึ
นะครับเป็นคนที่มีบารมีนะครับแล้วก็ให้ทางประเทศทั่วๆไปให้ความเคารพ
ครับ
นะครับผมเองผมก็ได้เจอท่าน สามสี่ หนแล้วในหลายๆในหลายๆในหลายๆเวทีเมื่อช่วง สามเดือนที่ผ่านมา ก็ก่อนหน้านี้ก็ท่านก็ส่งตัวแทนมาเป็นนักธุรกิจมาคุยเกี่ยวเรื่องค้าข้าว
อือฮึ
นะครับเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว บอกว่าเนี่ยที่ถ้าจะมาเจอเขาเนี่ยจะคุยเรื่องค้าข้าว ท่านก็บอกว่าท่านมีความ วันนี้ก็มาเจอกันก็เลยจะบอกว่าตกลงยืนยันนะ ว่าจะขอซื้อข้าวไทย หนึ่งล้านตันปีนี้ แล้วหนึ่งล้านตันปีหน้าผมบอกท่านพูดผิดป่ะครับปีนี้มันอีกแค่ ยี่สิบวันเองนะเขาบอกเปล่า
อือฮึ
เขาจะเอาหนึ่งล้านตันปีนี้ปีนี้ก็บอกมีแค่ไม่ถึงยี่สิบวันนะครับเขาบอกไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นสองล้านตันปีหน้า
โอ้โฮ อืม
นะครับก็เป็นก็แล้วก็อาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์แรกของปีใหม่เนี่ยท่านให้ชื่อมาแล้วจะมีคนบินมาติดต่อกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรของเรา เพราะนั้นก็น่าที่จะทำให้ราคาเรามีความต้องการสูงขึ้นในตลาดโลกทำให้ราคาน่าจะดีขึ้นได้
อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่ที่น่ายินดีแล้วก็ท่านเองท่านก็สนใจทางด้านเรื่องของการทำ Land Bridge
อือฮึ
เพราะว่า มีนักลงทุนที่อินโดนีเซียสนใจจะมาลงทุน ตรงนี้ก็จะนัดเข้ามา ต่อไปนะครับ
ที่ได้เจอกับท่านนายกญี่ปุ่นด้วยเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็ ท่านนายกได้ฝากอะไรถึงไทยให้ช่วยสนับสนุนญี่ปุ่นต่อไป
ฝากให้ญี่ปุ่นสนับสนุนไทยหรือไทยสนับสนุนญี่ปุ่นนะฮะ
ไทยสนับสนุนญี่ปุ่น
ผมฝากหรือท่านฝาก
ท่านท่านขอ
อ๋อท่านขอไม่ไม่ไม่มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา เรามีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ก่อนประชุมแล้วนะครับว่าท่านก็ทราบดีอยู่จากข่าวที่พวกท่านเสนอไปทั้งหลายเนี่ยว่าผมมาถึงก่อนสองวัน
อืม
แล้วก็ได้มาพบปะพูดคุยกับนักธุรกิจ
ครับ
ยานยนต์อยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดติดตามข่าวผมพูดคุยมาตั้งแต่วันแรกๆที่ผมเข้ารับตำแหน่งแล้ว
อืม
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับว่าเรื่องของรถยนต์สันดาปเนี่ยที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยเป็น supply chain ที่ใหญ่และเป็นนักลงทุนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะครับในการที่เขาจะจะจะผ่านเปลี่ยนผ่านไปสู่เรื่องของ อี วี ได้
อืม
นะครับ ซึ่งท่านก็ไปก็ก็อย่างก็อย่างที่บอกอ่ะท่านก็บอกเออขอบคุณมากท่านก็ทราบข่าวอยู่แล้วเพราะผมไปเจรจามาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว นะครับเราเจรจากับ
อืม
มีทั้งประธานของทุกบริษัทเข้ามาประธานโตโยต้าเองก็มา โตโยดะเองก็มาซึ่งเป็นซึ่งเป็นเจ้าของซึ่งซึ่งเป็นหนึ่งใน Member of Family
อืม
นะครับ นิสสันก็มา ฮอนด้าก็มานะครับแล้วก็ จริงๆบริษัทเหล่านี้อยู่ในประเทศไทยมานานมากมีประธานเป็นคนไทยด้วย
อืม
ใช่ไหมครับเพื่อความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างจะแน่นแฟ้น
อืม
แล้วบังเอิญผมก็รู้จักกับทุกท่านอยู่แล้วคุ้นเคยกันอยู่แล้วในวงการธุรกิจ
อืม
นะครับเราก็ก็ยืนยันครับว่าเราไม่ทอดทิ้งแล้วก็ ช่วยเหลือกันดีนะครับแล้วก็ลงทุนลงทุนในภาคอื่นด้วยอย่างเช่นอย่างเช่นมิตซุยก็ก็จะลงทุนในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวานนี้เรื่องของ อ่า aviation fuel นะครับหรือการเรื่องของ gas exploration นะครับ
ครับ
ดีครับมาที่นี่รู้สึกว่า สบายใจ คนรู้ใจกันแล้วก็มีความผูกมัดกันมานานนะครับแล้วก็ ทั้งตั้งแต่ระดับราชวงศ์
อืม
ระดับรัฐบาล ระดับนักธุรกิจ ถึงระดับประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นสานสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นมาก
อืม
ไม่ไม่ ไม่หนักใจเลยเลยแล้วก็คิดว่าเราก็คงดำเนินการทางด้านการทูตการค้าไปได้ด้วยดีนะครับ
อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากกระทรวงต่างประเทศเองก็ ทำ groundwork ไว้ดีมากในหลายเรื่องเพราะมีการเจรจากันแล้ว พบกันที่ซานฟรานซิสโกเอเปกท่านขอมาว่า ขอนักธุรกิจญี่ปุ่นเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า
อืม
เราก็ทางกระทรวงต่างประเทศก็อำนวยความสะดวกให้ภายในสามสิบวัน
อืม
ใช่ไหมครับไม่ ประมาณนั้นผมทราบวันที่สิบหกมั้งวันนี้วันที่อะไร
วันนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็เดือนหนึ่งพอดีผมก็มาแจ้งท่านบอกเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่ไหมซึ่งสำหรับสำหรับเรื่องนี้แล้วบางทีเราก็อาจจะคิดเออมันต้องใช้ขั้นตอนอะไรขั้นตอน ทางกระทรวงต่างประเทศเราเองก็เห็นก็ก็เข้าใจว่าญี่ปุ่นเป็น partner ที่สำคัญ นะครับในการทำธุรกิจเนี่ยก็ยิ่งทำให้การเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเอื้อประโยชน์มากยิ่งขึ้นเอื้อประโยชน์ต่อการลงทุนต่อไปในอนาคตได้อีก
อืม
นะครับ
ท่านนายกเห็นตอนนี้เนี่ยหลายกระทรวงเองก็ออกมาพูดถึงของขวัญปีใหม่ประชาชนด้วย ตรงนี้จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการเพื่อให้กับประชาชนด้วยไหมครับ
ของขวัญปีใหม่ของประชาชน
จากรัฐบาลให้ประชาชน
จากกระทรวงจากรัฐบาล
อ๋อผมผม ผมว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็น นายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ถูก
ครับ
เลเบลว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับนักการเมืองเนี่ยเรา เราบางทีเราก็ลืมไปว่าเราเป็นนักการเมืองนะเราเรามัวแต่เล่นการเมืองหรือเปล่า
อือฮึ
นะครับผมเชื่อว่าตอนนี้เวลานี้เราไม่ใช่มาเล่นการเมืองเรามาเรามาทำการเมืองเพื่ออะไร เรามาอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรเรามายกเราเรามาเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
อือฮึ
นะครับสิ่งที่ทุกวันทำอยู่เนี่ยผมก็ถือว่าเราต้องมาทำประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าเกิดจะถามบอกว่าเป็นของขวัญอะไรเนี่ยผมก็ขอยืนยันว่า คณะรัฐมนตรีที่ทุกท่านไม่ใช่ตัวผมคนเดียวคณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องคณะที่ปรึกษา นะครับทางสำนักเลขาธิการนายกทุกคนเนี่ยทำงาน อย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย นะครับเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นมานะครับนี่ก็คือเป็นคำมั่นแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
ก็คือว่าทุกอย่างที่ทำเป็นของขวัญให้กับประชาชนอยู่แล้ว
ก็คอยดู ก็พยายามพยายามเต็มที่ครับ นะครับบางก็หวังว่าบางบางอย่างก็คงถูกใจบางอย่างก็ยังไม่เป็นเป็นที่เพียงพอ นะครับก็ก็เข้าใจได้ถึงความรู้สึก นะครับเพราะว่าเราเองเราก็ มีปัญหาอยู่ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสมอภาคความเท่าเทียมปัญหาเศรษฐกิจต่างๆนานาแต่ว่า
อือฮึ
เราก็ทำอะไรได้เราเราทำก่อน
ครับ
นะครับอะไรที่ใช้เวลาเราก็เราก็ต้องทำกันไป นะครับหลายๆเรื่องก็ต้องใช้ เก็บข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อต้องตัดสินใจก่อนตัดสินใจต้องตัดสินใจด้วย ด้วยด้วยข้อมูลที่พร้อม
อือฮึ
ด้วยความรอบคอบ
อือฮึ
นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไม่ก็